จริงๆมันก็คือ ไหมพรมทั่วไปที่แบบไม่ได้ติดหนาหรือว่าเค้กเอากล้องมาจ่ออัน อะไร
เดี๋ยวมองกล้องหน่อย
พี่อย่าสั่งเยอะนะ นิ่มทำคนเดียว <laughs> มีการอี้เลย น้องนี่เธอจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ใช่ไหม คือว่า จริงๆแล้วอันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะลูกค้าแต่ว่าที่จะต้องทำเองอ่ะคือว่าแบบกระสอบอ่ะจริงๆนี่ก็คือไม่ได้แทบจะไม่ได้ต้องทำอะไรแค่เอา ที่มันตัวหนาหรือว่าอันที่มันไม่ใช่ไหมพรมออกแค่นั้นนะคะแล้วก็เอามาจัดเรียงใหม่ให้มันแบบว่า ให้มันคะเค้ากันพอดีอ่ะแบบคืออารมณ์ประมาณว่าเวลาเราซื้อที่จีนมาเนาะ บางกระสอบอ่ะสีดำก็ดำไปเลยสีสันก็สีสันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลย จับมาแบบคะเค้ากันนะคะลูกค้าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้ต้องทำใหม่อะไรมากหรอกแต่คือ เคยซื้อเครื่องมาแล้วแล้วก็ ที่นิ่มไปทำที่12ปันนาแล้วมันแบบว่ามันไม่ได้คุมเองเนาะแล้วมันมีปัญหาแล้วก็เครื่องก็ซื้อมาแล้วก็เลยขนมาไทยนะคะก็เลยแบบเหมือนกับแบบเวลาล็อตไหนที่เราเกมหรือว่าล็อตไหนที่เราโดนยัดมาอะไรเงี้ยเราก็ขี้เกียจมาแกะซักขายอะไรเงี้ยก็เลยแกะแล้วอัดเข้าไปใหม่แบบเอาที่มันแบบ ที่มันผิด QC ออกอย่างเช่นว่า แขนยาวหรือว่าตัวหนาหรือว่าอันที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะช่วงหลังๆนี่ถ้าที่เจอติดก็คือจะติดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะกั๊กอะ นี่ก็เลยเอาแค่กั๊กออกนะคะสินค้าข้างในก็คือเหมือนทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าแค่เอาเสื้อกั๊กเอาอะไรที่มันแบบ หนาๆเกินออกเนาะ มันก็จะเป็นแบบ อารมณ์คือว่า ไหมพรมทั่วไป แต่แค่ไม่ได้ติดแบบ ติดอะไรที่มันไม่ใช่ไหมพรมแค่นั้นอะลูกค้า เนาะ ก็คือจะได้แบบ ในหนึ่งกระสอบมันก็จะไม่ได้หนักดำหรือว่าหนักสีจนเกินไปมันก็จะแบบว่า รวมๆนะคะบางทีบางกระสอบอะหนักดำเกินอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเอาไปต่อยากแล้วนิ่มก็ไม่รู้ของข้างในด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางล็อตแต่คือถ้าบางล็อตมัน แต่ถ้าอย่างเจ้าใหญ่เจ้าเหมาอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้เล่นแบบนี้เพราะว่ามัน ราคาค่อนข้างสูงนะคะนิ่มก็จะแบบว่า ต้องตัดอันที่มันแบบใช้ไม่ได้ออกแล้วก็ต้องจ้างคนงานจ้างทีมงานอัดด้วยอะไรเงี้ย นิ่มก็เลยจะขายกระสอบละ 3,500 นะคะ40 กิโล อันนี้มันจะเน้นสำหรับลูกค้าที่เอาไปขายปลีกเนาะ แต่ถ้าขายส่งลูกค้าก็ อาจจะต้องสั่งเหมือนเดิมอะแต่ว่าพอมีปัญหามามันก็แก้ยากอะไรเงี้ยก็เลยยังลังเลเพราะว่าถ้าลูกค้าเจ้าใหญ่อะ ลำพังแค่โรงงานนี่มันทำให้ไม่ทันแน่ๆอย่างเช่นสั่งมาแบบ200กระสอบ400กระสอบเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาลูกค้า เนาะ ช่วงนี้ก็เลยอาจจะแบบว่าปล่อยให้ท่านนึงไม่เกิน5ลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ามันยากอยู่นะ คือบางกระสอบที่แบบ แจ็คพอตแตกอะ แทบจะแบบไม่ได้ไม่ถึง20กิโลก็มีลูกค้า กระสอบไหนอะนะ นี่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนอะมันโทรศัพท์มันอยู่ไกลนะ โอเคอ่านคอมเมนต์ให้นิ่มกลับมา
เดี๋ยว
นี่อ๋อถ่ายคลิปอยู่
วันนี้มีงานโปรไหนบ้างคะ
โอ้ยลูกค้าโปรโมชั่นหน้าหนาวหรอ
ขอคิดก่อนนะวัน
จริงๆมันก็ไม่มีโปรหรอกแต่ว่าก็ทำให้ลูกค้าดีๆ ทำของดีๆมาให้ อันนี้คือ มีให้เลือกสามช้อยอะสามช้อยด้วยกันนะ เกรดหน้าร้านก็จะแบบ 3,500 แต่ 3,500 ก็คือไม่แพงนะ เพราะว่าเอาออกเยอะมากเอาจริง คือบางกระสอบคือมันเอาออกเยอะมากเลยเพราะว่าบางกระสอบคือแบบ ได้แค่200ตัวหนาล้วนอะไรเงี้ยลูกค้า แล้วเป็นกั๊กด้วยนะ ขายยากมาก อาจจะติดแบบว่าเดทไปบ้าง <laughs> ถ้าเดทมันเยอะก็จะอาจจะติดไปบ้าง แต่นิ่มว่านะนิ่มแกะมา งานตัวที่สั่งมาจากจีนอะสีสันมันไม่ได้สวยงามแต่ว่า พอเอามาจัดเป็นแบบชั้นๆแล้วมันก็สวยนะ คือก่อนหน้านี้ที่ทำอะที่ทำที่12 ปันนาคือนิ่มให้แบบ ให้คนงานแบบว่าแยกเลยแยกสวยไม่สวยแล้วก็เอามาใส่เป็นชั้นๆแล้วมันแบบ แล้วมันไม่ค่อยโอเคแต่อันเนี้ย คือ ไม่ได้แบบไม่ได้แยกเป็นชั้นนะก็คือแกะออกมาแล้วก็แยกไอ้ที่ไม่ใช่งานไหมพรมออกแล้วก็ เอามาผสมกันแค่นั้นเลยอ่ะมันก็โอเคนะถ้างานอย่างเงี้ยแต่ว่าดูข้างนอกมันไม่ค่อยสวยเฉยๆ งาน LSS อ่ะมันแบบ เขาไม่ได้จัดหน้าตาให้มันสวยงามอ่ะลูกค้า แต่ว่าก็อาจจะมีบ้างที่แบบ ที่ติดไปที่หลุดไปถ้าซื้อมาจากจีนอ่ะ แต่ของเราก็อาจจะมีบ้างนะแต่น่าจะน้อย
กำลังแกะ
เพราะว่าคัดแล้ว คัดแบบไม่ใช่คัดอะไรคัดไอ ที่มันหนาๆแบบหนาๆเตอะๆออกอ่ะ ไอที่มันหนาๆแล้วล่ะหนอม
เอาปอกโฟม
รอแป๊บ จะแล้วล่ะ
เนาะ หมอ
ตัดไปละ
โอ้อันนี้อย่างเราไฟสักกำเนี่ย
เสียง
ฮะ
NCDB
ต่อเด็ดหน่อยไม่นิ่มอ่ะพี่พลอยว่ะ
เฮ้ยที่นี่ที่เรียนเอาอย่าง
เดรสหรอ
มาเอาของแต่ว่าที่เอาไปมาเสี่ยงเนี่ย
อ๋อแล้ววันนี้มาส่งไหม
เดรสมันมีคลื่นตัวอย่างแค่กระสอบเดียว 2กระสอบเองอะ
หมากุ้มแค่ เต็มแค่
เต็มรถ
เนี่ยมันก็จะเป็นงานไหมพรมทั้งหมด
มันเอาบิ่งก้อนๆไปตัว
แล้วอันที่แก่ๆที่มันเป็นดอกเป็นดวงที่มันแบบไม่ค่อยสวยค่อยงามมันก็จะเป็นเกรด3,500นะแต่ว่าถ้าเป็นเกรดทั่วไปก็ราคาเดิมแหละลูกค้า
แค่ยังไงมา
ถ้าเป็นเกรดทั่วไปแล้วก็เอาแค่แบบตัวหนาๆออกก็ คือยังขายเท่าเดิมแต่ว่าถ้าเป็นไอที่เอาแบบเอาแก่ออกด้วยอย่างเช่นกระสอบเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 3,500 นะคะ แล้วลูกค้าก็จะถามว่าแล้วน้องนิ่มจัดการตัวแก่ๆยังไง
ตุ้มเราแต่ว่าเขาอัดนี่ได้กี่ก้อน
เอามาขายตัว 10 บาท
เสื้อกันหนาว
กระสอบไหนที่เอาออกคือนี่เอามาขายอันไหนที่มันแบบ
เกิน ก่อนเดียว
ก้อนเดียวเหรอ
แก่ๆนี่ก็จะเอามาขายตัว10 บาท
มันงามอยู่นะ
ให้ลูกค้ามาคัดที่โกดังนะคะ
สีโคตรสดใส
เนาะ อันนี้มันเดรส
ไป ถ้ามีคนห้า
สวิตเตอร์
ปล่อย
ฮะ
ลูกนี่
เออปล่อยเลย มันงามมันงามหลายลูก
GCK11 K นี่คอกลมเนาะ
ทุกคน เอานะจะหยมหยมหยมนะจะได้ดูสีนะ นี่นะ มันก็จะมีดำมีทุกอย่างแต่ไม่ได้หนักดำเกินไปอ่ะ เนี่ย
K
ก็จะค้าค้าอ่ะ ค้าค้า นี่ประมาณนี้ ชั้นผ้านะคะ อ่ะ โอเคเนาะ